การช่วยเหลือของแม่มด การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงชื่อว่าอลิชาผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในปราสาทที่งดงามแม้จะถูกโลกภายนอกทำให้โดดเดี่ยวด้วยปีแห่งการใช้ชีวิตเพียงลำพังเธอถูกซ่อนอยู่จากโลกใบนี้ในวันเกิดปีที่10ของเธอเจ้าชายที่ชั่วร้ายได้พลิกชีวิตของเธอด้วยการทำให้ครอบครัวและเพื่อนๆของเธอหายไปในความหวาดกลัวเธอจึงซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงวาไม่ให้ใครทำร้ายเธอได้อีกเมื่อเธออายุครบ18ปี เธอได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปผมยาวสีน้ำตาลทองของเธอกลายเป็นสีเข้มมีเส้นสีเทาและเธอได้วาดหน้าที่เคยละเอียดด้วยเส้นฐานที่ขรุขระเสื้อผ้าขาดทะมัดทะแมงหลวมอยู่รอบกายเธอมีกระต่ายสีแดงเป็นเพื่อนคู่ใจราวกับสะท้อนความไม่ชอบใจกับโลกใบนี้ด้วยการฮิสติ้งของมัน แม้ว่าเธอจะมีรูปลักษณ์ที่น่าเกลียดแต่ในใจลึกๆอาลีชากลับปรารถนาให้มีการเชื่อมต่อเสมออยากมีเพื่อนสักคนที่สามารถแบ่งปันภาระในหัวใจของเธอเมื่อวันหนึ่งผ่านไปในความโดดเดี่ยวความหวังกลายเป็นการยอมรับเธอกลัวว่าหากใครคนใดเข้ามาหาเธอพวกเขาจะมองว่าเธอน่ากลัวเกินไปแต่เธอก็พบความสบายใจในความโดดเดี่ยวไม่มีใครคาดหวังให้เธอมีส่วนร่วมหรือเข้ากับแบบแผน วันหนึ่งขณะที่เธอพยายามทำให้การแต่งหน้าที่ช่วยของเธอบริสุทธิ์ในหน้ากระจกเธอได้ยินเสียงกริ่งดังสถานไปทั่วปราสาททำให้เธอสะดุ้งใจและเบนสายตาไปที่ทางเข้าด้วยเสียงกริ่งที่ดังต่อเนื่องเธอรู้สึกถึงความอยากรู้และความประหม่าปนกันอยู่เธอจึงเดินไปที่ประตูและเปิดมันออกเผยให้เห็นรูปเงาหนึ่งที่คลุมด้วยเงา คุณคือใครคุณต้องการอะไรเสียงของอลิชาค่อนข้างรอบคอบและท้าทาย รูปเงานั้นดึงฮูดของเธอออกเผยให้เห็นผมยาวสีดำและดวงตาที่สดใสฉันคือลิรา แม่มดแห่งป่า ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ ช่วยฉันจากอะไรอาลีชาพูดด้วยความเย้ยหยันไม่ยอมลดการระมัดระวัง จากความมืดที่ทำให้คุณติดอยู่คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในความรุนแรงนี้อาลีชาจิตวิญญาณของคุณหนักแน่นไปด้วยความเจ็บปวดแต่ฉันสามารถนำทางคุณสู่การบำบัด ก่อนที่อลิชาจะตอบกลับภาพหนึ่งก็พุ่งออกมาจากด้านหลังของเธอคือเจ้าชายชั่วร้ายที่ดูน่ากลัวไม่ต่างจากวันนั้นที่เขาทำให้โลกของเธอพังทลาย ฉันมาหาเธอแล้วอลิชาเขาประกาศพร้อมกับดวงตาที่แสดงความชั่วร้ายเวลาที่คุณอยู่ในความโดดเดี่ยวได้สิ้นสุดลงแล้ว อาลิชาถอยหลังสำนึกจิตใจอย่างรวดเร็วฉันจะไม่ให้คุณทำร้ายฉันอีกเธอตะโกนด้วยความมุ่งมั่นที่เกิดขึ้นภายใน ลิราหมายถึงการยืนอยู่ข้างหน้าอลิชาเรียกพลังแสงเรืองรองจากมือของเธอคุณจะไม่จับเธอไปเธอกล่าวอย่างแน่วแน่ยืนหยัดต่อหน้าความอันตรายที่เข้ามา ด้วยการโบกแขนของเธอแม่มดสร้างเวทมนต์ป้องกันทำให้เกิดอุปสรรคที่เปล่งประกายด้วยพลังเจ้าชายมักยิ้มเยาะถือดาบคุณคิดว่าเวทมนต์ของคุณสามารถหยุดฉันได้หรือ เวทมนต์มีพลังที่คุณไม่สามารถเข้าใจได้ลีราตอบกล้าหาญเธอเรียกพลังให้พนาเถาวัลย์จากดินที่จับติดเจ้าชายทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้คุณไม่อาจเทียบเคียงบอลของมิตรแท้ได้ เธอกล่าวเสริมสร้างพลังให้กับคำสาปของเธอ ในขณะที่เจ้าชายพยายามที่จะต่อต้านเวทมนต์อาลิชามองดูเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่สุดที่แพร่กระจายไปทั่วแม้จะมีการเกิดความกล้าสู้ทุกครั้งที่เจ้าชายพยายามเธอก็พบว่าหนักหน่วงของเขาพดลงจนความท้าทายลดลง ในที่สุดแม่มดปล่อยพลังที่เธอสะสมมาและแสงสว่างจ้าพุ่งเข้าที่เจ้าชายปกคลุมเขาไปด้วยพลังว่าด้วยการลบล้างความมืดที่เขาเอามา เมื่อทุกอย่างเงียบลงอลิชารู้สึกเหมือนน้ำหนักของกิจกรรมถูกยกขึ้นจากหัวใจเมื่อเธอหันไปหาลิราดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความโล่งใจขอบคุณอลิชาเปิดปากกระซิบรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่เธอคิดว่าได้สูญเสียไปตลอดกาล ลิรายิ้มอย่างอ่อนโยนคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณรู้อลิชาร่วมกันเราสามารถสร้างความเป็นจริงที่ใหม่ปลอดภัยจากเงาของอดีตคุณ จากวันนั้นอลิชาและลิราได้สร้างสายสัมพันธ์ที่ไม่สามารถทำลายได้พวกเขาได้ค้นพบความสะดวกสบายและพลังใจในกันและกันร่วมกันพวกเขาเข้าท่องเที่ยวสู่โลกภาคภูมิใจที่จะแสดงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและค้นหาการผจญภัยใหม่เพื่อจิตวิญญาณสองดวงที่รวมกันต่อสู้กับรอยแผลเป็นในอดีต เมื่อปีแห่งการทนทุกข์และความเศร้าสิ้นสุดลงพวกเขาเดินไปด้วยกันสู่รุ่งอรุณของอนาคตที่สดใสเป็นเพื่อนร่วมเดินเคียงข้างในสายปลิวของความอบอุ่นจากความสัมพันธ์ใหม่อลิชาได้ค้นพบว่าเธอไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆและร่วมกับลิราพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป ชื่อการช่วยเหลือของแม่มดตอนที่2เมื่อเจ้าชายชั่วร้ายถูกปราบอลิชารู้สึกถึงความตื่นเต้นและความหวังซึ่งไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีลิราแม่มดได้แนะนำเธอสู่โลกที่ส่องแสงด้วยโอกาสร่วมกันพวกเขาสำรวจป่าอันกว้างใหญ่ที่ล้อมรอบปราสาทงดงามสดใสซึ่งมีดอกไม้ป่าที่เต้นรำในสายลมและแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านต้นไม้โบราณ ทุกวันนำมาซึ่งการผจญภัยใหม่ๆลิราได้สอนอลิชาเกี่ยวกับพืชและสัตว์ในป่าพวกเขารวบรวมเบอร์รี่ทำชาสมุนไพรและสร้างเครื่องรางที่เปล่งประกายด้วยแสงจากดวงจันทร์อลิชาพบความสุขในกิจกรรมที่เรียบง่ายเหล่านี้รู้สึกเหมือนตัวเองบานสะพรั่งเหมือนดอกไม้ที่พวกเขาเลี้ยงดูด้วยลิราเคียงข้างความปิดกั้นในใจของเธอเริ่มผ่อนคลายและแผลในอดีตของเธอเริ่มเยียวยา ค่ำวันหนึ่งขณะที่สอทไวไลท์ลงมาในฟ้าถึงสีม่วงลิราและอลิชานั่งอยู่ใกล้กองไฟในลานที่สงบเสียงของป่าล้อมรอบพวกเขาและดวงดาวเริ่มทวิงเคิลขึ้นเหนือศีรษะ อลิชาลิรากล่าวเสียงของเธอเบาเกินกว่าที่จะได้ยินเมื่ออยู่ใกล้ความร้อนจากกองไฟฉันสงสัยว่าความฝันที่แท้จริงของคุณเป็นอย่างไรคุณคาดหวังสิ่งใดในอนาคตของคุณ อาลิชามองลึกลงไปในกองไฟคิดถึงการตอบกลับของเธอความฝันของเธอตลอดมาถูกปกคลุมไปด้วยความมืดฉันเคยฝันถึงชีวิตที่ปราศจากความกลัวเสียงหัวเราะและความรักแต่ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะสมควรได้รับมันเธอสารภาพน้ำเสียงของเธอสั่นอยู่ ลิหันมาที่เธอดวงตาสีฟ้าของเธอเปล่งประกายด้วยความเห็นอกเห็นใจคุณสมควรได้รับทุกสิ่งที่คุณปรารถนาและมากกว่านั้นพลังของคุณคือของขวัญซึ่งสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพียงแค่สำหรับตัวคุณเองแต่เพื่อคนอื่นๆที่รู้สึกติดอยู่ในความเจ็บปวดของตัวเอง อาลิชารู้สึกน้ำตาซึมอยู่ที่ดวงตามันยากที่จะมองเห็นหวังหลังจากผ่านไปหลายปีแห่งความเศร้าโศก ลิรายื่นมือออกไปจับมือของอาลิชาเบาๆร่วมกันเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ยังมีคนอื่นอีกมากที่ต้องการกำจัดเงาออกไปด้วย เราสามารถทำให้พวกเขามีกำลังใจคืนชีวิตของพวกเขาได้ ความคิดนี้ในใจของอลิชาราวกับเสียงของปีกที่เบาๆปรารถนาที่จะเป็นมากกว่าแค่ผู้ระเซเวลเธอสัญญาว่าจะช่วยคนอื่นพ้นจากความมืดใช่เธอกล่าวเสียงของเธอกลายเป็นเรืองรองขึ้นให้มันไปเถอะเราจะไปหาผู้ที่ทุกข์ และด้วยเหตุนี้เมื่อเธอได้พลังใหม่อลิชาและลิย้อนหลังออกเดินทางทั่วอาณาจักรพวกเขาเข้าไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่ผู้คนยังคงกระซิบเรื่องความมืดที่เคยหลอกหลอนพอพวกเขาแบ่งปันเรื่องราวของอลิชาและความรู้ของลิราร่วมกันพวกเขาได้จัดงานประชุมริมทะเลสาบที่ซึ่งเสียงหัวเราะดังลอดออกมาฟังเล่าเรื่องราวและแสงเริ่มละลายเงาในใจของผู้คน เมื่อพวกเขาเดินทางไปอลิชาค้นพบเสียงของตัวเองและความมั่นใจใจของเธอที่เคยปิดก็เปิดเผยความสุขให้กับผู้คนที่รายล้อมอยู่ด้วยคำแนะนำของลิราเธอเข้าใจว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่เพียงแค่ในเวทมนต์แต่ยังอยู่ที่การสร้างการเชื่อมโยงที่แท้จริงเชื่อมโยงที่ช่วยให้ไม่เพียงแค่ตัวเองแต่รวมถึงผู้คนรอบข้างอีกด้วย หลายเดือนผ่านไปและวันหนึ่งพวกเขากลับมาที่ปราสาทที่อลิชาเคยผ่านช่วงเวลาหลายปีแห่งความเหงายืนอยู่ที่ประตูปราสาทเธอรู้สึกถึงชัยชนะและความคิดถึงสถานที่นี้ซึ่งเคยเป็นเรือนจำในอดีตได้กลายเป็นสถานที่แห่งการเปลี่ยนแปลง ลิรายิ้มให้กับอลิชาเห็นอารมณ์ที่พัดวนอยู่ในใจของเธอคุณได้เอาชนะอดีตของคุณและตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะกู้คืนพื้นที่นี้เราสามารถทำให้มันเป็นที่พักพิงสำหรับคนอื่นๆเหมือนกัน อาลีชาพยักหน้าใจเธอเต้นสั่นด้วยความเป็นไปได้ร่วมกันพวกเขาได้วาดภาพความฝันขึ้นมาเกี่ยวกับปราสาทที่เต็มไปด้วยชีวิตและความสุขที่จะกลายเป็นสถานที่สำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือและการสนับสนุนพวกเขาเชิญชวนผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงให้มีส่วนร่วมในกระบวนการเปลี่ยนแปลงเช่นการทาสีผนังการปลูกสวนและทำให้ห้องโถงกลับมามีเสียงหัวเราะอีกครั้ง ในระหว่างการเดินทางนี้อาลีชาและลิรายังคงใกล้ชิดกันสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งกว่ามิตรภาพเป็นความสัมพันธ์ที่ยึดมั่นในความไว้เนื้อเชื่อใจและความเคารพและด้วยจิตวิญญาณที่ไม่ท้อถอยในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าในยามค่ำคืนพวกเขานั่งอยู่บนระเบียงของปราสาทมองดูดาวพูดคุยและแชร์ความคิดและฝันของพวกเขาสานชีวิตของพวกเขาให้ประสานกันเหมือนไหมที่อบอุ่น คืนหนึ่งขณะที่แสงจันทราแสงสว่างอยู่รอบตัวพวกเขาลิราได้หันมาหาอาลิชาด้วยแววตาที่จริงจังแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนคุณมีพลังมากขึ้นไม่ใช่แค่ในเวทมนต์แต่ในหัวใจของคุณฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้พบคุณ คำตอบของอลิชามาอย่างง่ายฉันไม่มีวันพบตัวเองได้หากไม่มีคุณลิราคุณแสดงให้ฉันเห็นว่าความรักและมิตรภาพสามารถเอาชนะความมืดได้ ภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวขณะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ราบรื่นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาแน่นแฟ้นนอนแน่นขึ้นขณะที่พวกเขาโน้มหน้าเข้าหากันสัมผัสกันความรู้สึกในอากาศนั้นไหลลื่นทำความเข้าใจที่เกิดขึ้นระหว่างกันในทันทีในช่วงเวลานั้นพวกเขารู้ว่าตนมากกว่าเพื่อนร่วมทางพวกเขาคือวิญญาณที่ถูกผูกพันด้วยความรักที่ยั่งยืน และด้วยเหตุนี้อลิชาและลิราได้เดินทางต่อไปในการผจญภัยใหม่ๆร่วมกันรวมถึงจุดมุ่งหมายและวิสัยทัศน์ที่แบ่งปันกันในโลกที่เงาไม่สามารถมีอิทธิพลที่พวกเขาเคยเป็นมาก่อนตอนนี้พวกเขาได้ทิ้งความกลัวและความไม่มั่นใจออกไปตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเกิดจากการเปิดรับซึ่งกันและกันและการยกระดับชุมชน ในที่สุดอลิชาได้เปลี่ยนแปลงไม่เพียงแค่ชีวิตของเธอเองแต่ยังรวมถึงชีวิตของผู้คนรอบตัวเธอและลีราได้สร้างชีวิตของความรักเสียงหัวเราะและโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุดพวกเขาดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญทำตามสัญญาว่าจะเป็นแสงนำทางสำหรับผู้ที่หลงทางในเงาและพวกเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป ชื่อการช่วยเหลือของแม่มดตอนที่3เมื่อวันเวลาผ่านไปเป็นฤดูกาลที่มีสีสันปราสาทของอาลีชาและลิรากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังในอาณาจักรที่เคยว่างเปล่าฐานที่ตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและสาวลก็มีดอกไม้ป่าที่ปลูกโดยมือของผู้คนในชุมชนลิราและอาลีชาจัดงานเฉลิมฉลองที่มีเสียงดีกว่าที่เคยมีมาที่ทุกคนมาแบ่งปันยุคของตนเองเรื่องราวของความกล้าหาญเสียงหัวเราะและการบำบัดรักษา หนึ่งในค่ำคืนฤดูใบไม้ร่วงที่เย็นสบายขณะที่ใบไม้ทองแผ่กระจายตกลงบนพื้นอาลีชาได้ฝันที่แปรเปลี่ยนทิศทางของการทำงานของพวกเขาเธอจินตนาการถึงสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่การบำบัดรักษาเวทมนต์และความรู้สามารถแบ่งปันโดยไม่ต้องกลัวการตัดสินที่ซึ่งใครก็ได้จากทุกแห่งจะมาที่นี่เพื่อเรียนรู้เติบโตและวางเงาของตนทิ้งไป เช้าวันถัดมาเธอเผยแพร่ความฝันนี้กับลีราจะดีไหมถ้าเราจัดตั้งสถาบันการศึกษาที่นี่ช่องทางที่เฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้และบำบัดชุมชนแห่งความรู้และการสนับสนุนสำหรับทุกคน ดวงตาของลิราส่องแสงสดใสด้วยความตื่นเต้นนั่นเยี่ยมมากอลิชาเราสามารถเสนอทั้งบทเรียนเวทมนต์และเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการบำบัดภายในมันจะเป็นศูนย์กลางแห่งพลังสำหรับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เคยประสบความเจ็บปวด ด้วยพลังใจใหม่คู่ดูโอจึงรวบรวมผู้คนในหมู่บ้านและเริ่มวางหลักฐานสำหรับความฝันของพวกเขาอาลิชาใช้ความคิดยุทธศาสตร์ของเธอในการจัดการพยายามเพื่อเปลี่ยนห้องต่างๆของปราสาทให้กลายเป็นห้องเรียนสวนและสถานที่สำหรับศิลปะและการสร้างสรรค์ในขณะที่ลีราใช้เวทมนต์อวยพรให้ผืนดินรับใช้ในการเรียนรู้การปกป้องและการเจริญเติบโต พวกเขาชวนหมอรักษานักวิชาการและช่างฝีมือจากชุมชนใกล้เคียงทุกคนกลับมาอย่างเต็มใจพร้อมที่จะมีส่วนร่วมปราสาทที่เคยว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยเสียงแห่งความกลัวเปลี่ยนมาเป็นเสียงแห่งความกระตือรือร้นและความหวังขณะผนังถูกทาสีสวนถูกปลูกและห้องเรียนถูกสร้างขึ้นสถาบันการศึกษาได้เกิดขึ้นมาอันเป็นผลจากความร่วมมือและการบำบัดรักษาซึ่งถือกำเนิดโดยอาลีชาและลีรา ในที่สุดวันที่เปิดใหญ่มาถึงและความตื่นเต้นที่พุ่งออกมาผู้คนในหมู่บ้านรวมตัวกันในลานปราสาทโดยเต็มไปด้วยความภูมิใจ อาลิชายืนอยู่ต่อหน้าเพื่อนร่วมทางของเธอเสียงของเธอแข็งแกร่งและมีความชัดเจนวันนี้เราฉลองมากกว่าสถาบันการศึกษานี้เรากำลังฉลองชัยชนะเหนือความมืดความเข้มแข็งร่วมกันและความมุ่งมั่นในกันและกันลูกชายคนทุกคนที่นี่มีพลังที่จะเป็นตัวแทนการเปลี่ยนแปลงที่จะบำบัดรักษาตนเองและให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ในขณะที่เธอพูดลีรามองไปรอบๆและตระหนักว่าพวกเขาได้สร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมร่วมกันเส้นทางของชุมชนสะท้อนอดีตของเธอและอาลีชาจากการโดดเดี่ยวไปสู่การเชื่อมโยงจากความมืดสู่แสงสว่าง ก้าวแรกมักจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแต่ด้วยกัน เราสามารถสร้างความแตกต่างได้ลีรากล่าวเสริมขึ้นไปให้สถาบันนี้เป็นที่พักพิงสถานที่ที่ปลูกฝังความคิดสร้างสรรค์และการยอมรับที่นี่ เรามาแบ่งปันเรื่องราวของเราเรียนรู้จากกันและกันและสนับสนุนคนรุ่นถัดไปกันเถอะ เสียงชีริงของผู้คนดังขึ้นมาและอาลีชารู้สึกน้ำตาแห่งความสุขเต็มเปี่ยมในดวงตาของเธอ เธอได้มาไกลจากเจ้าหญิงโดดเดี่ยวและตอนนี้เธออยู่ท่ามกลางครอบครัวที่เลือกได้และไม่จำเป็นต้องมีสายใยเลือด เมื่อสมญาที่ดำเนินต่อไปด้วยการเต้นรำและการเล่าเรื่องราวที่ส่งเสียงไปอย่างกว้างขวางเหตุการณ์ที่น่าทึ่งเกิดขึ้นแสงอ่อนๆเริ่มเรืองรองจากกลางลานต้นไม้มหัศจรรย์ที่ลีราได้เลี้ยงดูไว้กิ่งก้านของมันประดับด้วยดอกไม้ที่ส่องแสงด้วยความหวังแต่ละดอกแทนที่ความฝันของผู้คนที่เดินทางมา ในช่วงเวลานั้นผู้หญิงทั้งสองมองตาต่อกันดวงใจเชื่อมโยงในเป้าหมายร่วมกันต้นไม้แห่งนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งทุกอย่างที่พวกเขาต่อสู้และประสบความสำเร็จ หลายเดือนหมุนไปกลายเป็นปีและสถาบันการศึกษาได้เจริญเติบโตเต็มไปด้วยชีวิตได้กลายเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียง ไม่ได้เพียงเป็นสถานที่สำหรับเรียนรู้เวทมนต์การเยียวยารักษาและมิตรภาพหรือไม่แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ที่เล่าความรักในใจผู้คน โดยอาลีชาและลิราไม่เพียงเหล่าเป็นผู้นำแต่ยังเป็นคู่รักที่ลึกซึ้งพวกเขาร่วมกันเสริมสิ่งที่ปรากฏในจิตใจและการสร้างสรรค์ ค่ำหนึ่งหลังจากเทศกาลการเก็บเกี่ยวสำเร็จอาลีชาได้นำลิราไปยังต้นไม้ที่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางของพวกเขาขณะที่หมู่ดาวทวิงคลิงขึ้นข้างบนเธอหันไปหาลิราและพูดมาจากใจที่นี่ชีวิตนี้มันมากกว่าที่ฉันเคยฝันถึงคุณให้กำลังใจในการกอดไม่เพียงแต่จากอดีตแต่ยังไปสู่อนาคตของฉัน ร่วมกันเราได้สร้างเวทมนต์ที่เกินกว่าที่ฉันจินตนาการลีราตอบส่วนมือของเธอประสานกันกับมืออาลีชานี่คือบ้านของเราแต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากสร้างกับคุณอีก คำศัพท์ใหม่อาลีชาถามอย่างขำขัน ลีรายิ้มดวงตาของเธอเปล่งประกายเหมือนดาวบนท้องฟ้าข้อสัญญาระหว่างกัน ขณะที่หัวใจของอาลีชาสั่นระรัวเธอรู้ว่าลีรากำลังพูดถึงอะไรคุณหมายความว่า ใช่สัญญาว่าจะสนับสนุนรักและยืนอยู่เคียงข้างกันเสมอผ่านทุกความท้าทายและความสุข ด้วยความเข้าใจและความรักในดวงตาของเธออาลีชาพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นใช่ฉันสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคุณ ใต้ต้นไม้ที่ส่องแสง ร่างอันสัตย์ซื่อประกอบด้วยเสียงที่อบอุ่นตลอดด้วยกันพวกเขาได้สร้างวีรกรรมแห่งความรักและเริ่มต้นต่อไปด้วยกันในความรับผิดชอบและความผูกพันที่ยั่งยืน ปีต่อมาขณะที่สถาบันการศึกษาสร้างความเจริญรุ่งเรืองและความรักของพวกเขาเติบโตมากยิ่งขึ้นอาลีชาและลีราได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังที่เสียงสะท้อนคืนในอาณาจักรเรื่องราวของพวกเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนในการเปิดรับความแข็งแกร่งของตนและแชร์แสงสว่าง และแบบนี้สถาบันการศึกษาได้เจริญเติบโตเติมเต็มด้วยบรรยากาศแห่งการยอมรับและความรักขณะที่อาลีชาและลีราผสานความสัมพันธ์ไม่เพียงแต่ในปราสาทแต่ตลอดทั้งอาณาจักรพวกเขาได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาและชีวิตของผู้คนรอบตัวทำให้เกิดความหมายเหล่านี้ออกจากเงาหมายถึงการปลดปล่อยชีวิตด้วยความรักและความกรุณา ในความอบอุ่นของเสียงหัวเราะและความสุขพวกเขายังคงสร้างเรื่องราวของตนต่อไปเหนือสวรรค์นี้โดยยอมรับสิ่งที่ชีวิตมีให้โดยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปสร้างมรดกที่ยาวนานซึ่งจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายรุ่นต่อไป